ครับผมนายณัฐพลแซ่ตันครับ ตอนที่ว่าผมเป็นเบาหวานนี่นะ ผมก็ไม่ทราบว่าผมน็อกไปเลย ถึงเข้าโรงพยาบาลนอนที่ห้อง ICU 2 เดือน ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นไส้อะไร แต่ที่รู้ๆหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน น้องชายก็เอายาตัวนี้มาให้หยอดใส่ปากให้กิน ก็เลยได้ฟื้นขึ้นมา ได้ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับผมก็ภูมิใจกับน้องบ่าวคนนี้ เพราะว่าถ้าว่าไม่มียาตัวนี้ ผมว่าคงจะไม่รอด ที่จำความไม่ได้ ส่วนมากจะเป็นภรรยาของผมนะที่จำความได้ เพราะว่าผมไม่รู้สึกตัว 2 เดือนนะ ผมก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่าขอบคุณมากครับ umi ครับ
พี่ชื่อจิตตา ชินพันธ์ค่ะ อยู่จังหวัดยะลานะ ก็สาเหตุนั่นแหละจากที่ว่าเขาช็อกไปใช่ไหมคะ ช็อกปั๊บเขาช่วย เขาปั๊มหัวใจเลยนะ ก็พาเข้า ICU พออยู่ประมาณสัก 3 คืน 4 คืนนี่แหละ ตัวแกจะพอง พองขึ้นหมดเลยน้อง เป็นน้ำ เหมือนกับโดนไฟไหม้นั้น เป็นน้ำแดง เนื้อนี่แดง ทั้งแดงทั้งดำเลย เนื้อมันทานเลยขึ้นมาพอง ถึงกับหมอว่า ถึงกับถามหมอ หมอว่า อะไร น้ำตาลต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ ถึงสาเหตุเขาว่า นี่แหละทำให้ช็อกกับเบาหวาน กันนั้นแหละหมอเขาก็ฉีดยาเรื่อยๆ ฉีดยาเรื่อยๆ ตั้งแต่หมอว่า ขานี้นะ ถ้าเน่ามากต้องตัดนะ
ได้ยาตัวนี้
มาหมอว่าต้องตัดนะ เพราะว่ามันจะติดเชื้อรุนแรง ถึงกับ คราวนี้ก็บอกก็หมอให้เซ็นตัดนั่นแหละนะ หมอให้เซ็น แต่เซ็นไปแล้ว แต่คือพออยู่มาประมาณสักเดือนได้นะ ต้องหมอว่า รักษาดูก่อนนะ เผื่อดีขึ้น ถ้าดีขึ้นก็ไม่ต้องตัด ถ้าไม่ดีก็ต้องตัด เอา พออยู่มาอีก หมอบอกว่า ให้ทำใจนะ คนไข้นี่ไม่รอดแล้วนะ คนไข้นี่นะ เพราะว่าตับไม่ทำงานแล้ว หมอบอกว่าตับไม่ทำงานแล้วนะ เพราะว่ามัน เลือดมันจะตีขึ้นน้อง เลือดตีขึ้นทางปากทางจมูกอะ ทะลักออกมาน่ากลัวนี่ เลือดดำ ต้องแผลก็เน่าเละเลยตอนนั้นนั้น หมอพาเข้าห้องผ่าตัดนั่นแหละ ไปตัดเนื้อร้ายนั่นแหละออก เพราะว่าช่วงนั้นแหละ ช่วงก่อนจะออกโรงพยาบาลนั่นแหละน้อง ก็พี่หลวงนั่นแหละ เอาไอ้เนี่ยมาให้ห้าซองนั่นแหละนะ เอามาให้กิน umi เอายา umi อะไรมาให้กินห้าซอง พอหมดจากนั้นก็พี่หลวงว่า น้องเออ ของขาดนะ เดี๋ยวถ้าว่าสั่งออกโรงพยาบาลวันไหน เดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้ ถึงกันนั้นแหละน้องตา พี่หลวงเลยก็แนะนำให้กิน umi นี่แหละน้อง
ได้รอดกับยานี้
จ้ะ ถึงกับหลังจากนั้นก็พอออกมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมน้อง แผลก็แห้งใช่ไหม เพราะว่ากินไปกี่กล่องอาจจะไม่ได้กันหรอกเด็ก กี่กล่องอะ ทุกกินไปห้าหกกล่องได้ไหม นั่นแหละ ถึงกับแผลก็ได้แห้ง แห้งมา ก็ออกจากโรงพยาบาลก็ ก็ต้องไปล้างแผลนะน้องนะ เพราะว่าหมอว่ามันดีขึ้นนะ อาการดีขึ้น ขอบคุณ umi ด้วยค่ะ นะ
ที่ทำให้ผมรอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้
จ้ะ นั่นแหละ เพราะว่านั่นแหละ เพราะว่าน้องตา
ถ้าไม่มียาตัวนี้ หรือว่าสินค้าตัวนี้ผมก็คงจะไม่รอด